สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Lintsbells ชี้เป้าช็อปเราก็มาอยู่กันที่ Pet Mall สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าร้านใหญ่มากๆ แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ เดี๋ยวในร้านเนี่ยมีอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในร้าน Pet Mall แล้วนะคะ ร้าน Pet Mall สาขากัลปพฤกษ์เนี่ยเรียกได้ว่ามีสินค้าครบครันนะคะสำหรับผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงเลย มีทั้งของน้องแมวน้องหมา อาหารขนมของใช้ของเล่นนะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้ที่นี่เลย ครบครันมากๆนะคะ แล้วก็ใหญ่มากร้านกว้างขวางสุดๆเลย และที่สำคัญนะคะ ทางด้านข้างเนี่ยก็มีเพชรเมดพลัสค่ะ ก็คือสามารถพาน้องหมาเนี่ยมาเดินเล่นแล้วก็ตรวจสุขภาพกับคุณหมอได้ด้วยเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ไม่ลืมแนะนำไอเทมเด็ดอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือสินค้า Lintsbells นั่นเองนะคะ มีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน อันแรกก็คือ YuMOVE บำรุงข้อต่อและกระดูก อันที่ 2 ก็คือ ยูเมกะ บำรุงผิวหนังและเส้นขน สามารถใช้คู่กันได้นะคะทำให้น้องๆเนี่ยมีสุขภาพดีกันทุกวันเลยค่ะ และถ้าท่านไหนนะคะอยากหาซื้อนะคะ YuMOVE แล้วก็ยูเมกะที่ร้าน Pet Mall สาขากัลปพฤกษ์นี่นะคะ ก็สามารถเดินตรงเข้ามาจากหน้าร้านไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ สินค้านะคะอยู่หลังเคาน์เตอร์เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้าน Pet Mall มีสินค้าทุกอย่างสำหรับคนเลี้ยงสัตว์ต้องการเลยจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาช็อปเหมือนหยงเนี่ยร้าน Pet Mall เขาก็มีทั้งหมด 9 สาขาค่ะ ตามนี้เลย แล้ว Lintsbells ชี้เป้าช็อปภาคต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูที่ไหนกัน ติดตามได้ที่เพจ Lintsbells Thailand ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย